รถเก๋งเกียร์ออโต้ตัวท็อปราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น สำหรับคันนี้ด้านหน้าตัวรถก็จะมาพร้อมไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มาพร้อมชุดไฟตัดหมอกคู่หน้า และในส่วนของล้อแม็กคันนี้จะมาพร้อมแม็กเดิมโรงงานจากศูนย์นิสสันเป็นแม็กขนาดขอบ สิบห้า นะคะ และมาพร้อมกุญแจรีโมท ปุ่ม smart keyless และในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกระจกหลังเดิมโรงงาน และมาพร้อมเส้นเล่ฝ้าเดิมโรงงานนะคะ และที่สำคัญสำหรับคันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์หลัง สอง จุดด้วยนะคะ ภายในของห้องโดยสารคันนี้นะคะ คันนี้จะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลย ส่วนตัวเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำเดินด้ายสีดำแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะมาด้วยโทนสีดำนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power พวงมาลัย multifunction ถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาจะเป็นระบบปรับและพับไฟฟ้า คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ส่วนเครื่องเสียงจะมาพร้อมเครื่องเสียงที่สามารถเชื่อมต่อ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัวรุ่น นิสสันอัลเมร่า หนึ่งจุดสอง วี แอล Auto นะคะ เป็นรถปีคศ สองพันสิบสอง ราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย บาท ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา ผ่อนเพียง หก ปี เจ็ดสิบสอง งวด สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ รถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้สามารถติดต่อหาบีได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ